ค่ะยิ่งในงานนี้พ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะมีการเปลี่ยนสโลกกลางปีครั้งแรกนะคะท่านบอกว่ามีหมู่ฝูงดีรีบพลีชีพลุยนะคะจะให้เห็นว่าในทั้งอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคตพ่อครูก็พาชาวอโศกทำอย่างนั้นอย่างเช่นงานอโศกรำลึกที่ผ่านมาใช่ไหมคะพี่ยิ่งปีที่ผ่านมานี่ก็ไม่ได้จัดงานที่สันติอโศก
ค่ะส่วนเราจะไปจัดงานที่ไหนนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับชมจากข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี
ฉลองงานสัมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี สดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่ อโศกรำลึก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชาวกองทัพธรรม ได้ไปชุมนุมปักหลักพักค้าง ที่บริเวณ หน้าพระบรมรูปทรงม้า ร่วมกับประชาชนไทยผู้รักชาติหลากหลายกลุ่ม ที่มารวมกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน เพื่อคัดค้านการผ่านร่างกฎหมายปรองดองแห่งชาติ หลังเสร็จสิ้นภารกิจช่วยชาติ ชาวกองทัพธรรม นำโดยพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ก็ได้ประกาศให้จัดงานฉลองสัมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี สดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่ อโศกรำลึกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ขึ้น ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า วันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาเก้าสิบเก้านาที หรือคือเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้เทศนาเปิดงาน กิจกรรมแรกของทุกวันในงาน เริ่มต้นด้วยการทำบุญตักบาตร เพื่อให้เกิดนิมิตของการให้การเสียสละ ที่กำลังจะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องของงานฉลองนี้
ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ
ในเวลา เก้านาฬิกาของวันที่สองมิถุนายน พ่อครูก็ได้เว้นวรรคการเทศนา เพื่อกล่าวเปิดงานตลาดอาริยะ
ก็ขอเปิดตลาดอาริยะ สำหรับประชาชนณบัดนี้
ระหว่างนั้นตลาดอาริยะก็ได้เปิดให้บริการแก่ประชาชน ผู้คนจำนวนไม่น้อยเขาเลือกซื้อสินค้าที่ราคาต่ำกว่าทุนทุกอย่าง และล้วนเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่มีสินค้ามอมเมาประชาชนอย่างแน่นอน
Our loss is our gain ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร ตลาดบุญอาริยธานี
ผู้คนหลั่งไหลมามากมายเกินกว่าที่คาดคิด ต่างมาเลือกซื้อสินค้าอย่างสบายใจ เพราะมั่นใจในคุณภาพ และราคาถูกมากๆ มีทั้งสินค้าอุปโภคและสินค้าบริโภค สินค้าที่มีจำนวนมากและเป็นที่นิยมคือ ข้าวกล้องไร้สารพิษ หลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งตั้งใจจะนำมาขายขาดทุนถึง แปดสิบสาม ตันเลยทีเดียว และยังมีสินค้าชุมชนที่ผลิตจากชุมชนบุญนิยมทั่วประเทศมาวางจำหน่าย โดยไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงชุมชนบุญนิยมนั้นๆเลย เรียกว่ามาที่เดียว ก็ได้สินค้าครบครัน บนเวทีมีรายการหลากหลาย ทั้งธรรมะและสาระบันเทิง และการรายงานบรรยากาศสดๆจากตลาดอริยะ ศิลปิน ที่ขึ้นมาแสดงก็มีหลากหลายวัย
ในหลวงภูมิพลทรงภูมิท่านทรงการุณ
โดยเฉพาะ ศิลปินที่มีชื่อเสียงในสังคม ก็ได้เสียสละเวลามาช่วยร้องเพลงหลายท่าน ผลัดเปลี่ยนกันมาสร้างสีสันธรรมะสาระบันเทิงตลอดงาน มีการประกวดร้องเพลง ครูรักรักพงษ์ ซึ่งปีนี้มีประกวดสองรุ่น คือรุ่นเด็กเล็กและวัยรุ่น
นึกว่าดีว่าใช่ เอามาเกิดนึกว่าดีว่าใช่สังคมฉิบหายเพราะมีแต่คนเอาเกิด
รายการบนเวทียังมีเกมตลาดอริยะบาทเดียว คือการให้ผู้ที่ออกมาแสดงความสามารถหน้าเวที ได้มีสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าหนึ่งอย่างได้ในราคาบาทเดียว รายการนี้มีประชาชนให้ความสนใจร่วมรายการมากพอสมควร ในท่ามกลางกระแสการเมืองที่ยังร้อนระอุ จึงมีการให้ความรู้ในเรื่องการเมือง การปกครอง และกฎหมายจากผู้รู้หลายท่าน ทั้งจากช่อง เอ เอส ที วี ช่อง T News จากภาคีเครือข่ายสยามสามัคคี และกลุ่มเสื้อหลากสีเป็นต้น
พอเพียงแค่เลี้ยงร่างกาย พอใจ ในสิ่งที่ตนมี
งานนี้ มีโรงบุญมังสวิรัติ แจกอาหารฟรีตลอดวัน ตั้งแต่หกโมงเช้า จนถึงค่ำ พ่อให้แม่ให้ต่างทุ่มเทเต็มที่ เพราะงานนี้ ยาวนานถึงเก้าวัน เรียกว่าจัดหนัก จัดเต็มพิกัด อัตราบุญนิยมสูงสุดคือ แจกฟรี อีกทั้งวัตถุดิบ ยังเป็นพืชผักไร้สารพิษอีกด้วย มีกลุ่มศิษย์เก่าสัมมาสิกขา รวมกลุ่มกันมาฟังธรรม และช่วยงานในหลายๆจุด
พอเพียงแค่เลี้ยงร่างกาย
รายการภาคค่ำล้วนอัดแน่นด้วยเนื้อหาสารธรรม จากปฏิบัติกรหลากหลาย ทั้งฆราวาสและนักบวช ในภาคค่ำวันที่สี่มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือวันวิสาขบูชา แสดงธรรมโดยพ่อครูสมณโพธิรักษ์
ชีวิตที่ผ่านมา สุขทุกข์โศกเศร้า
ในวันที่ห้ามิถุนายนเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เป็นวันโฮมไทยวัง หรือวันเกิดมวช เป็นวันเกิดของชุมชนราชธานีอโศกและยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อครู ที่มีอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปีในวันนี้อีกด้วย
สุขใจ รับใช้มวลชน
ในช่วงวันท้ายๆของงานมีกลุ่มคนเสื้อแดง ซึ่งนัดกันมาชุมนุมหน้ารัฐสภา ทำให้บรรยากาศดูคึกคัก มีบางส่วนมารับประทานอาหาร ที่โรงบุญในงานพวกเราก็ให้การต้อนรับและบริการอย่างดี ไม่มีแบ่งแยกสีแต่อย่างใด เป็นความแตกต่างที่อยู่ร่วมกันได้ อย่างสันติสุข เพราะชาวกองทัพธรรม ไม่คิดเป็นศัตรูกับใครหรือกลุ่มใด
นี้นะไปบอก ครับผมขอบคุณมาก จริงๆแล้วทุกคนเป็นพี่น้องกันทั้งนั้นแหละ คนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกัน เพียงแต่บางทีเนี่ย ไม่ตรงกัน พี่เอาผม ครับ ครับโอเค ครับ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  ครับครับครับทุกคนครับครับครับ ครับครับครับ
งานฉลองสัมพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี สดุดีพระคุณสุดยิ่งใหญ่ อโศกรำลึก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ชาวอโศกได้จัดขึ้น ณ บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ห้า หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม จึงเป็นงานที่ชาวเรา ได้บำเพ็ญธุดงควัตร ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่มักน้อย สันโดษ ด้วยการกินอยู่หลับนอนอย่างง่ายๆ แต่ไม่มักง่าย แล้วยังมาทำงานเสียสละแจกอาหาร ขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุน แก่ประชาชนทั่วไป นี่คือการบำเพ็ญธุดงค์ ซึ่งเป็นการปฏิบัติบูชา ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประกาศสัจธรรม จนมีการสืบต่อกันมาถึงทุกวันนี้ เป็นเวลา สองพันหกร้อย ปี หลังการตรัสรู้
ค่ะงานอโศกรำลึกนะคะและบูชาพระบรมสารีริกธาตุครั้งที่ สามสิบเอ็ด ค่ะถือว่าเป็นปีที่พิเศษนะคะเพราะว่าตรงกับปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะค่ะและงานอโศกรำลึกของเราแต่เดิมทีนั้นก็จะจัดขึ้นที่พุทธสถานสันติอโศกจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะแต่ว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างที่ชาวเราเนี่ยจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะคะน้องรุนก็คือมหัศจรรย์อนิจจังนั่นเองค่ะได้มีการเปลี่ยนจากการจัดงานนะคะมาที่ลานพระบรมรูปทรงม้าค่ะ
ค่ะพี่ยิ่งคะยิ่งเห็นว่าเมื่อมีการเปลี่ยนสถานที่การจัดงานแบบกระทันหันมากเท่าไหร่ ประโยชน์ก็ยิ่งเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากเท่านั้น อย่างที่มีการจัดตลาดอริยะขายสินค้าในราคาต่ำกว่าทุน สินค้าที่ขายดีมากที่สุดนั่นก็คือข้าวสารไร้สารพิษขายไปมากกว่า แปดสิบ ตันเลยค่ะพี่ยิ่ง